โยโย่สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกลับมาสู่กาชาของเรากันอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจาก part ที่แล้วผมอาจจะพูดข้อมูลผิดไปบ้างนะครับเรื่องของไอ้ร้านฮันเนี่ยแหละตอนนี้คือเวลามันโชว์อยู่นะครับแต่ว่ามันไม่ได้นับคือมีคนบอกว่าให้รอดูวันพรุ่งนี้นะครับว่าดูซิว่ามันจะนับไหมแล้วก็มันคืออีเวนต์ real time จริงๆนะครับตอนแรกอะมันคือ3วัน3วันครั้งแล้วก็เหมือนแบบว่าเปิดรอบนึงเปิด4วันคืออัปเดตล่าสุดที่ผมไปอ่านมานะวันหนึ่งเปิด4ครั้งนะครับคือตามเวลานี้เลยมันคือ real time นะครับณเวลาที่ผมอัดตอนนี้นะครับคือประมาณเที่ยงนิดๆนะครับก็ร้านคงอาจจะไม่เปิดคือปกติก่อนหน้านี้คือผมไม่แน่ใจว่ามันคือตอนแรกๆที่เราเข้าไปในร้านเนี่ยเราเข้าไปแค่ครั้งเดียวถูกต้องปะได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นตอนนั้นผมจำไม่ได้ว่าผมอัดไปช่วงไหนผมก็ไม่รู้ผมไม่แน่ใจอาจจะเป็นช่วง9โมงหรอหรือ10โมงหรือประมาณบ่าย3น่าจะจำไม่ผิดนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับประมาณนั้นแหละนะครับตอนนี้คือมันไม่เปิดอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวลองดูอีกทีนึงเดี๋ยวผมจะลองเข้ามาในเกมตอนประมาณบ่าย3นะครับเผื่อจะได้ footage เกี่ยวกับร้านที่เปิดตรงนี้ว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้คืออาจจะไม่เปิดแน่ๆเพราะมันเป็นอย่างที่บอก part ที่แล้วครับมันคือ real time event นะครับตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับมันไม่เปิดนะฮะก็ประมาณนั้นแหละ part ที่อาจจะให้ข้อมูลผิดไปอาจจะมีเขียนซับแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับเพราะว่าผมพูดผิดเพราะผมลืมจริงๆเพราะผมอ่านผ่านๆแป๊บนึงแล้วก็กลับมาอัดคลิปเลยอะไรเงี้ย part ที่แล้ว I'm sorry แล้วกันนะครับอ่ะมากันต่อนะครับผมแน่นอนว่า part ที่แล้วเราได้เกือบครบแล้วนะครับเหลือคันเดียวเท่านั้นสำหรับ basic นะฮะตอนนี้ครับนี่ฮะ91/92ครับเหลือแค่คันเดียวเท่านั้นคือคันนี้นะฮะผมแล้วทำไมป้ายราคาดิมันไม่มีวะ ป้ายราคาอ๋ออยู่ข้างบนนี่ครับเหลือแค่สีชมพูอันเดียวซึ่งแน่นอนว่าเราจะมาเปิดอยู่แล้วฮะต้องเปิดแน่นอนเปิดวันละ1ลังพอครับอันนี้เราจะซื้อไม่เยอะครับเปิดวันละ1พอวันนี้ราคาเปลี่ยนไหมยังไม่เปลี่ยนนะฮะราคายังคงอยู่ที่เดิมต้องรอดูวันพรุ่งนี้ครับวันที่90มันก็แปลกดีนะครับเป็น real time event ผมตอนแรกผมก็คิดเข้าใจว่าแบบ1วันในเกมอ่ะมันเปิด4รอบตามเวลาแต่แบบจริงๆแล้วร้านมันก็ปิด2ทุ่ม3ทุ่มอ่ะใช่ปะมันติด3ทุ่มครับมันถึงตี 3มันก็เอ๊ะมันไม่น่าใช่นะเพราะว่าเกมมันแค่3ทุ่มอะไรเงี้ยตื่น9โมงอะไรเงี้ยนะฮะคือมันคือตามเวลาจริงๆของเราเลยนี่แหละเผื่อแบบคนไม่มีเวลาว่างเล่นอะไรอย่างเงี้ย time zone ไม่เหมือนกันอะไรอย่างงี้เปล่าโอ้น่าจะทรงนั้นมั้งครับผมว่าอันนี้ยังขายยังเต็ม shelf อยู่เลยเว้ยอันนี้อย่างละ2มาครับมาเพิ่ม อันนี้เราก็ต้องเอามาใส่ให้เต็มฮะใส่ด้านหน้าให้เต็มเลย 4,800 มาเลยจ้า 4,800 เอากล่องนี้มาก่อนเอ้ยอันนี้40เติมร้านก่อนเลยครับตอนนี้ก็พยายามจะดันเวลให้ถึง25นะครับจะได้พนักงานที่ขนของเข้าคลังด้วยแล้วก็เติม shelf ด้วยมันจะหมดปัญหาเลยทีนี้เราก็จะไล่เปิดได้อย่างเดียวแล้วครับ มันจะไม่เหนื่อยต่อไปนะฮะเราจะได้มานั่งไล่เปิดชิวๆอย่างเดียวเลยนะครับเก็บสะสมเราจะได้เริ่มมาเปิดไอ้นี่มันกันบ้างนะครับ Pro Series กันบ้าง Fast Series เราครบแล้วครบก่อนชาวบ้านชาวไกลเขาเลยแม่งโคตรตึงตึงเวอร์อันนี้8แพ็ค8แพ็คมาไว้นี่เลยอันนี้คือที่เราเปิดได้นะฮะ8แพ็คไหนดูโต๊ะเกลือซิรถเรามีเท่าไหร่แล้ว8,855 คันแล้วครับสำหรับ common โอ้โหนี่คือได้กี่ลังวะน่ะ special 8 คัน mythic 30แล้วอ่ะโอ้โหเยอะจัดเลยฮะ กล่องเกลือไม่ได้ขายเลยเว้ยโอเคเปิดเลยครับวันนี้เรามาเปิดก่อนเลยอันดับแรกนะครับตอนนี้คือจะปั้นเวลให้ถึง25ให้ได้เปิดเลยครับตอนที่ลูกค้ายังไม่เข้านี่แหละเปิดกล่องนี้เลยวันละกล่องพอนะครับอันนี้วันละกล่องพอไม่งั้นมันจะเกินงบนะอย่างที่บอกมันก็แพงอยู่สองกล่องมันก็เกินอะแต่มันก็ตามราคานะเพราะว่าถ้าเราซื้อ40 40ก็เป็น80ใช่ไหมแต่ถ้าเราซื้ออันเนี้ยลังนึงอ่ะมันมี8แพ็คถูกต้องป่ะแล้ว8แพ็คมันจะได้เปิด64กล่องถ้าเปิด2กล่องมันก็เป็น128กล่องใช่ครับมันก็ตามมูลค่ามันแหละมันจำนวนมันเยอะกว่าครับมาแล้วว่ามันเริ่มมาว่าขอสีส้มได้ไหมสีส้ม มันจะได้อีกคันนึงพอดีเลยเนี่ยจะได้เปิด Pro Series แล้วนะครับอยากเปิดสีฟ้าแล้วเนี่ยสีฟ้ายังไม่ได้เปิดเลยผมไม่แน่ใจว่าตารางแรงผมมันไปถึงไหนแล้วเห็นว่ามันรีสัปดาห์ด้วยประจำสัปดาห์คนก็น่าจะมาเปิดกันเรื่อยๆอยู่นะเราเคยเปิดล่าสุดน่าจะเป็นพี่จีนมั้งครับใช่พี่จีนเขากำลังคลองอยู่เปิดชื่อพี่จีนหลาเลยฮะ <laughs> อันดับ1อันดับ2ไป let's go let's go ตามหารถแรจากคุณลูกค้าก็เหมือนกันนะฮะตามรถแรคุณลูกค้าเหมือนกันลูกค้ายังไม่ค่อยเอารถแรมาตั้งลูกค้ายังไม่ค่อยเอารถแรออกมาแข่งนะครับตอนนี้น่าจะเป็นการ save ไปก่อนนะผมก็ยัง save เหมือนกันได้มาหลายคันแล้วเนี่ยอยากแข่งแล้วเนี่ยโอ้โหยังอีกเหรอยังไม่มาอีกเหรอไหนดูซิคนนี้นั่งเล่นคนเดียวขอดูดวงคุณลูกค้าหน่อยครับสีส้มสีส้มสีส้มอยู่ไหนเฮ้ยนี่ไงมาแล้วสีส้มอ้าวนี่พูดถึงสีส้มอยู่ไหนแล้วมาเลยใช่ไหมนิวไหมโอ้โหไม่นิวอะดีแล้วเป็นโอ้โหทำไมเป็นดูคติวะทำไมไม่เป็นแลมโบอะครับสีส้มมาทั้งทีโอ้โหคุณลูกค้าทำไมทำกับผมแบบนี้มันเหลือคันเดียวเองครับให้ผมหน่อยก็ไม่ได้เลยให้ผมหน่อยครับคุณลูกค้านี่ยืนตรงนี้เลย คนนี้บ้างคนนี้บ้างดูดวงคนนี้บ้างสนามตึงคนเนี้ย ไม่ได้เลย คนไหนมีพอจะมีดวงบ้างครับคนนี้กล่องสุดท้ายแล้วปะเนี่ยยังอ่ะเปิดตรงนี้แล้วกันลูกค้าชุกชุมอยู่ตรงนี้เฮ้ยส้มมาโอ้ยส้มมาแต่โอ้โหเอาอีกแล้วไงเป็นคันอื่นโอ้ส้มมาทั้งทีคันอื่นอีกแล้ว ไม่ชอบพอใจเลยมาไอ้แพ็คสุดท้ายละเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ยโอ้โหสารออยู่ สองส้มครับ ลังนี้สองส้มครับแต่ไม่ใช่ที่ต้องการนะไอ้คันเดียวเท่านั้นไอ้สีชมพูนี่มันออกยากจังวะ special ยังมาแล้วเลยอ่ะมาบ่อยด้วยซ้ำไปแม่งเอ้ยอันนี้แม่งเล่นตัวจังวะเนี่ยฮะไอ้ mythic เนี่ยหลายรอบนะหลายแพ็คเลยนะไอ้ mythic เนี่ยออกชาวบ้านชาวใครเขาเนี่ยออกช้ากว่าเลยเนี่ยไหนดูซิคนนี้รถตึงไหมคนนี้ common คนนี้ล่ะคนนี้ rare คนนี้ rare คนนี้ rare เหรอแข่งกันเลยแข่งกันเลยครับผมไม่ยุ่งครับตอนนี้ผมเศร้ามากนะผมแบบ ไม่ค่อยมีกำลังใจอีกต่อไป Pro Series เรามี42ฮะแล้วก็มี mythic มาแล้วบางส่วนนะครับ แต่ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่นะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่จริงๆแล้วเราก็วางขายได้นะเอา Fast Series ขายไปก่อนแล้วกันนะครับ ขายสักคันหนึ่ง2คัน15คัน สักอันหนึ่งนะฮะซีรีส์รถตำรวจครับอันนี้ซีรีส์อันนี้ซีรีส์รถตำรวจจริง อันนี้ผมขายโอเคขายซีรีส์รถตำรวจไปก่อน หน่วยสวัสดมีทุกสีครับมีทุกสีครับหน่วยสวัสด นี่ครับผมเอ้ยอันนี้คันนิวอ๋อนี่เพิ่งได้มานี่หว่าโอเคอ่ะใส่ไปละเรียบร้อย เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ยอันนี้หมดไปแถบหนึ่งเลยเหรอนี่เติมแล้วเนี่ยหมดไปแถบหนึ่งเลยโอ้ยดีอันนี้ ไอ shelf นี่ขี้เกียจเติมมากนะไอ shelf ตรงเนี้ยพนักงานเขาไม่น่าจะเติม shelf นี่ครับอันนี้ shelf เราต้องเติมเองโอ้โหลูกค้าต่อแถวยาวมาก ผมว่าเราต้องมีนี่แล้วแหละนะฮะ มีเขาเรียกว่ามีแคชเชียร์เพิ่มนะครับไม่งั้นคิดตังค์ไม่ทันแน่ฮะแคชเชียร์ต้องมาเพิ่มแล้วจังหวะนี้เท่าไหร่นะ 1,500 มั้งน่าจะไม่อ๋อ1,000 เดียวเหรอโอเค1,000 เดียวได้อยู่ครับ มาเลยมาเลยเอาไว้เดี๋ยวเอาโต๊ะเกลือไว้ตรงนี้แล้วกันเอาไว้มุมห้องตรงนี้นะฮะโอเค เราจะได้มีที่คิดตังค์เพิ่มหลายๆช่องนะครับลูกค้าจะได้ไม่ ไอ้นี่กันนะครับ จะได้ไม่ไปยืนตรงนั้นตรงเดียวนะครับแล้วก็ยังไงดีจ้างเลยไหมหรือยังก่อนแล้วกันยังไม่จ้าง เผื่อได้คิดตังค์ นะครับอยากคิดบ้างอะตอนวันนี้น้องลินดามาแล้วก็ไม่ค่อยได้คิดตังค์เลยนะครับคิดถึงการตุ๊ดติดตุ๊ดติดมากเลยอันนี้มีไหมเนี่ยรอบนี้เหมือนจะไม่มีแฮะใช่ไหมไม่มีครับ อะไรวะมาวันนี้ไม่มีเฉย what ไม่มีลูกค้าคนไหนบ่นใช่ครับ ไม่บ่นแน่ๆไม่บ่นแน่นอนอยู่แล้วครับไม่มีบ่น ของยังเยอะอยู่เอ้ยนี่วันที่90แล้วนับไหม ก็ไม่นับนะฮะ วันที่90แล้วก็ยังไม่นับนะครับก็แสดงว่าวันที่90แล้วจะ100วันแล้วนะ จะเปิดร้านมา100วันแล้วเนี่ย ราคามันตกประมาณเมื่อกี้28อันนี้ราคาตกครับจาก29 102โอ้โหเป็น100เดียว วันนี้ราคาอุ้ยนี่ราคาขึ้นอยู่มั้ง2 2โอ้โหนี้ตก200บ้าโอ้โหอันนี้ราคาตกครับ what เดี๋ยวนะ ตกเฉย ซื้ออะไรมาดีซื้อรางมาเพิ่มไหม ผมว่าซื้อรางจ่ายค่าเช่าก่อนเลยอันดับแรกอะก่อนที่จะซื้อรางอะจ่ายเช่าก่อนซื้อรางนะครับสินค้าอื่นเดี๋ยวมีมาขายแน่นอนนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องห่วงเลยครับมีมาแน่นอนอันนี้ ต้องซื้อมาทั้งหมด ซื้อมา8เลยนะมันต้องซื้อมา2ชุดนะครับอันเนี้ยถ้าจำไม่ผิดอ่ะ4อย่างละ4ก่อนมันซื้อเยอะเยอะทีละเยอะเยอะก็ยากอยู่นะครับ 5,800 ฮะโอเคมันจะวางได้แค่แถวเดียวเท่านั้นวางไปเถอะครับ วางไปเลย มันมาชุดเดียวอ่ะมันน่าจะมา8อันเนาะมันมาแค่นี้ครับ เสียดายว่ะแม่งเอ้ย เราต้องมาเติมอย่างเงี้ยทีละแถวทีละแถวกว่าจะหมดกว่าจะเต็มโคตรเหนื่อยแต่ถ้าเรามีลูกน้องแล้วเราก็จะสบายขึ้นนะฮะอันนี้เติมเต็มทุกอย่างให้คุณแล้วโอเคมาปรับราคากันต่อครับโอ้โหลดมันเหรียญหนึ่งด้วยโอ้โหอันนี้ก็ลดอันนี้เพิ่มมาอันนี้เท่าเดิม999เอาขอ100แล้วกันไหนๆมันก็แบบมัน999แล้วอ่ะ นิดนึงอันนี้เพิ่มขึ้นโอเคครับประมาณนี้เปิดเลยแล้วกันนะครับวันนี้ผมขออนุญาตเปิด2ลังเลยแล้วกันนะครับสำหรับอันนี้นะครับนี่เลย2ลังเลย จัดไป 1,200 มันก็ต้องมีการลงทุนกันบ้างใช่ปะล่ะ มันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้นะครับมันจะไม่ได้มันก็ไม่ได้คือแล้ว มันจะไม่ลงทุนมันก็ไม่ได้เปิดตรงนี้แหละตรง shelf เราคิดตังค์นะครับตรง shelf เราคิดเอ้ยไม่ใช่ shelf สิตรงแคชเชียร์เราคิดตังค์นะฮะ มาเปิดรอคุณลูกค้าเปิดเลยไม่ได้คิดตังค์มานานแล้วคิดถึงเหลือเกินการตุ๊ดติดตุ๊ดติดนี้เป็นลูกค้าจะเข้าร้านเยอะขึ้นไงพอมีเครื่องคิดตังค์เยอะนะฮะเคาน์เตอร์แคชเชียร์เยอะขึ้นไล่เกลือกันไปก่อนครับในช่วงแรกแค่คันเดียวเท่านั้นเราจะย้ายกล่องแล้วนะครับแค่คันเดียวเท่านั้นขอแค่คันเดียวจะได้ย้ายสักที ขอร้องแหละโอ้โห100 เหรียญมาคัน100 เหรียญมาได้เลยครับมีใครหยิบไปหรือยังอ่ะหยิบไปแล้ว100 เหรียญ100 เหรียญคันไหนเอ่ย104อ่ะ104คือคันนี้ครับ Lamborghini จัดไปแป๊บหนึ่งเพิ่มไป 10% 20% เลยแล้วกันขอ20เลยขอ20เลย เฮ้ยแล้วเขาไม่มาแคชเชียร์ทุยแคชเชียร์อะไรวะฝั่งนี้บ้างเหรอโอ้โหคนนี้เขาหยิบเยอะจังอะครับคนเนี้ย หยิบแซบมากหยิบเวอร์มากนะฮะอันนี้รถแดงไปอันนี้ด้วยเอ้ยสีส้มสีส้มนี่มันคนละคันนี่หว่าสีส้มสีส้มครับสีส้มใส่ไปสัก20เหมือนกันโอเคคันนี้ด้วย คันนี้20 20 20ครับเอ้ยซื้ออะไรไปอ่ะโอ้โหเอาไปเยอะซะด้วยดิเอาออกเยอะซะด้วยคันนี้ด้วยครับคันนี้ด้วยครับคันอื่นด้วยครับมีครับคันอื่นเอาลงครับลงเลยลงเลยลงราคาปกตินี่แหละครับ เขาไม่คิดจะมาไอ้นี้ฝั่งนี้กันบ้างเหรอวะ <laughs> เฮ้ยฮัลโหลไปแต่เคาน์เตอร์แรกอ่ะเคาน์เตอร์นี้ได้นะเคาน์เตอร์นี้ว่างนะครับ ไม่ลูกค้าไปจากเคาน์เตอร์นั้นไม่เป็นไรผมยืนเปิดชิวเลยกันงั้นนะเอ้ยมาแล้วนี่ไงโอ้โหคนนี้เหมาแน่เลยนะครับรอสักครู่นะครับ ต่อคิวก่อนนะครับใครรีบไปอันหน้าเลยนะฮะใครรีบไปอันหน้าก่อนแป๊บนึงแป๊บนึงผมขอเปิดก่อน โอ้โหไล่เกลือเลยครับทีนี้ คุณลูกค้า ไล่เกลือไปนะครับมาครับมาครับโอ้โหเดี๋ยวคุณพี่เหมาเลยครับหรืออะไรทำไมคือเยอะจังอะโอ้โหเอาไปซะเยอะเลย โคตรเอา <laughs> แล้วหยิบรางไปอย่างเยอะ แม่งหันมาทีน่าตกใจมากครับหยิบรางไปโคตรเยอะ ครับผมทอน9นะครับตอนนี้คือมันต้องปัดเศษครับถ้าเราจะมาทอนเองอะไม่งั้นมันจะทอนนานนะฮะมันจะช้านิดนึงโอ้โห พอทีอย่างนี้มาต่อกันไวไว400เลยเหรอครับโอ้โหคุณพี่400เลยนะฮะโอ้โหขอบคุณมากครับ400ครับไม่ใช่400ดิ600ครับ โทททั้งหมด600ดูผิดครับโทษทีสายตาไม่ค่อยดีฮะโลกนี้ไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ โอเคครับผมต่อมา ต่อเนื่องนี่แหละเสียงฟินๆอย่างนี้แหละมันติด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 อย่างนี้แหละชอบเลย โคตรฟินในการคิดตังค์แบบนี้นะครับ459นะครับผม459.26เลยครับ459.26มา 239.47 ครับ จ่ายบัตรอย่างนี้ก็ดีน่ารักเลยครับผมทอน60 เซนครับผมไม่ได้เปิดดีๆแล้วฮะมาเปิดกันต่อลุยครับ อีก8กล่อง น่าจะมีคนบ่นรถแพงแน่เลยที่ผมเอาไปแขวนเมื่อกี้เนี่ยนะผมเห็น pop-up บนหัวดู ลูกค้าบ่นเหรอครับกล้าบ่นเหรอนะ กล้าบ่นก็ต้องมีคนกล้าซื้อ มันต้องมีคนกล้าซื้ออยู่แล้วนะครับในเมื่อบ่นได้ก็ต้องซื้อได้ใช่ไหม <laughs> อะไรวะนะเรียบร้อยหมดเร็วจังวะทำไมรู้สึกมันผ่านไปเร็วๆมันหมดเร็วมาก 348.82 นะฮะตังกลับมา 70,000 แล้วครับจาก 79,000 นะฮะไม่รู้จะกำไรไหมกำไรกี่โมงก่อนตอนเนี้ย23ครับผมติดทอน5เซนครับมาอุ้ยนึกถึง feel เปิดร้านแรกๆเลยเนี่ยต้องมาทอนตังเองเนี่ยคิดถึงเหมือนกันเดี๋ยวหลังจากนี้เราจะไม่ค่อยได้ทอนแล้วนะฮะ <laughs> ลูกน้องก็เต็มร้านแล้วเดินโยเยะกันเต็มร้านแล้วครับขอรื้อฟื้นหน่อยจะได้ train น้องๆได้นะครับอันนี้เราต้องมารื้อฟื้นนิดนึง 238.75 ครับผม 238.75 อันนี้ 44.04 ครับเขาบ่นแลมโบแพงจริงกันน่ะแสดงว่าแลมโบน่าจะแพงจริง 20% แพงไหมอ่ะไม่แพงโอ้โห นิดนึงนิดนึงทำไมมันไปไวจัง <laughs> มันมีแค่8ลังอะเด็มันไม่ใช่8ลัง8กล่องนะมันไปไวมากเลยเปิดแป๊บๆแม่งเสร็จละอะไรวะรวดเร็วดี 2.25 5.25 โอเค52ครับพร5อันนี้70 73ครับ มาครับต่อเนื่องกันมาเลย 14.04 บล็อกใหญ่ทอน13นะครับ13 40 43ครับผม โอ้โหเยอะเยอะเยอะคนนี้เยอะจัดพอ15ฮะ15 51ครับเรียบร้อยโอ้โหคนเข้าเต็มร้านเลยเว้ยเฮ้ยนี่ขนาดเลิกแล้วนะฮะ คันนี้แพงเหรออ๋อนี่ไงเขาก็หยิบกันแล้วนะหยิบไปแล้วครับไอคนที่บ่นแพงๆกันเนี่ยโอ้โหลูกค้า เข้ากันเต็มเลยครับโอ้โหวันนี้ทำไมมันโยเยะไปหมดเลยฮะเยอะมากเยอะจนนึกว่าลูกค้ายืนบักกันที่เชลฟ์แล้วฮะ จริงๆโอ้โห เหมาเยอะจริงแสดงว่าเพิ่มแคชเชียร์นี่มีผลปะใช่ปะมีอาจจะมีหรือเปล่าแบบแคชเชียร์เยอะแล้วลูกค้าแบบจะได้มาต่อแถวได้เยอะขึ้นอย่างงี้ปะไม่รู้อะไม่แน่ใจเลย ผมไม่เคยเห็นปรากฏการณ์ลูกค้าแบบโยเยะขนาดนี้มาก่อนตอนร้านจะปิดเนี่ยปิดแล้วด้วยครับ มันเยอะมากเลยนะ ปรากฏการณ์นี้มันเยอะมาก 120.85 ปึ๊บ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 95 เซนครับผมโอ้โหวันนี้ขายดิบขายดี 81,000 ครับ ก็ถามว่าได้กำไรมาบ้างไหมมันก็ได้แหละมันก็ยังมีมันก็ได้อยู่ครับ 81,000คิดไปเลยนะเดี๋ยวเปิดนี้ให้หมดก่อนยังไม่หมดเลยนะ <laughs> คิดตังค์รัวๆเลยวันนี้ แม่งเอ้ย ลังแรกผ่านไปก็ไม่ได้นะส้มไม่ออกเลยอันนี้คือเข้าสู่ลังที่2แล้วนะครับ ตอนนี้ก็ส้มก็ยังไม่มา มันเหลือคันเดียวเองขอเถอะนะ มันจะได้ครบๆเนี่ยจะได้โยกย้ายไปเปิดอันอื่นสักที วันนี้เราไม่ได้ดูตู้เลยนะครับเดี๋ยวไปดูตู้สุ่มกาชาข้างนอกว่าวันนี้เปลี่ยนไหมวันนี้มาไหม อีกด้วยนะครับมันจะเสียเงินในตรงเปิดตู้ข้างนอกหรือเปล่า Steampunk Collection เราก็ยังไม่ได้ ยังไม่เจอรถตึงเท่าไหร่นะครับก็คือต้องล้างตู้บ่อยๆเปิดตู้บ่อยๆนั่นแหละนานๆกว่าจะหลุดมาทีแม่งเมื่อวานก็ไม่มีฮะในตู้ไอ้คันนี้มาบ่อยนะไอ้104เนี่ย มาบ่อยๆเดี๋ยวได้ขึ้นแขวนแน่นอนฮะไม่ต้องห่วงมาบ่อยอย่างนี้ ราคาหลักร้อยดึงๆอย่างนี้ก็ต้องขายอยู่แล้วนะครับหมดแล้วนะครับตอนเนี้ยเหลืออีกลังหนึ่งไหมเหลืออีก2 โอ้โหมันไม่มาจริงๆนะฮะเนี่ยเปิดมาตั้งนานแล้วไม่ส้มไม่ออกเลยวันนี้เสียดายมากครับอุตส่าห์ซื้อมาตั้ง2ลังกะว่าจะออกนะเนี่ยวันนี้ หรือมันจะอยู่อีก2อันก็เป็นได้ไม่น่าจะอยู่กล่องใดกล่องนึงแล้วครับมันน่าจะไม่มาแล้วฮะตอนนี้หมดแล้วครับ <laughs> อันสุดท้ายโอ้โห เทาล้วน แม่งเอ้ยอะไรวะเนี่ยหมดเลยนะเนี่ยหมดแบบหมดเลยอันนี้ของบนเชลฟ์ก็หมดเหมือนกันฮะได้มา 82,000 วันนี้มีไหมวันนี้อุ้ยวันนี้มีกี่คันอ่ะ1 2เป็นคันซ้ำเดิมนะน่ะใช่ปะมันเหมือนเดิมเลยนะเนี่ยคันเนี้ยต้องดูในคอลเลกชันก่อนครับคอลเลกชัน ไหนนะ steampunk ใช่ไหมก็คืออันนี้ฮะอันนี้เพิ่งได้มาใหม่ใช่รอบที่แล้วที่เราไปเปิดมาอันนี้ก็เหมือนกันเลโก้เนี่ยรถเลโก้นี่ก็เหมือนกันครับ มันน่าจะอยู่ใน Hunt Shop ด้วยไหมไม่แน่ใจเฮ้ยแต่รถเลโก้นี่ผมเจอจากลูกค้านะเลโก้ยังไม่เจอจากตู้นะครับตู้มันเป็น steampunk ใช่ครับตู้มันเป็น steampunk แต่ยังไม่แล้วก็มีรถอันนี้ใช่ไหมมีรถเหมือนเราจะมีแล้วปะเหมือนเราจะมีเกือบหมดแล้วครับเนี่ยไอ้รถคันเนี้ยรถถังติดปืนหรอมีรถติดปืนรถติดปืนกับไอ้รถกระบะนะครับรถกระบะคันนี้กับรถติดปืน รถกระบะรถติดปืนเหมือนจะมีแล้วปะนี่ไงกระบะ4คันแล้วครับรถติดปืนก็มีฮะรถเลโก้ไม่ได้อยู่นี่แน่นอนครับรถเลโก้น่าจะอยู่กับผู้เล่นหรือไม่ก็ร้านในนี้แหละผมว่าไม่น่าจะอยู่ในตู้ครับมีคนบ่นแพง15คนน่าจะเป็นรถที่เราตั้งไว้ <laughs> ไม่แพงไม่แพงราคาเป็นมิตรผมบอกแล้วราคาเป็นมิตรมิตรจัดๆมิตรรักทุกท่านเลยนะครับตรงนี้ ขายไปสัก2คันแล้วกันคันนี้ก็เยอะเหมือนกันเนี่ยสีส้มเนี่ยพอออกก็ออกมาบ่อยๆสีเหลืองสิไม่ใช่สีส้มนะคันนี้นะครับวางไปเลยวางไปมันมีเยอะอันนี้อ่ะ15คันไหน15อ่ะ15วางอีกครับ16 13 8คันอ่ะวางให้ครบแล้วก็เดี๋ยวจ้างลูกน้องด้วยเลยนะครับคิดตังค์แค่อยากสัมผัส feel เฉยๆนะครับเอ้ยคนไหนดีนะโอ้ยก็น่ารักทุกคนเลยนะเนี่ยร้านนี้ ร้านนี้จะมีคนน่ารักทุกคนอย่างนี้ไม่ได้นะครับนี่ไงน้องมาแล้วโอเคมาแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะได้เติมของลงร้านเหมือนเดิมนะครับจัดเรียงให้เป็นระเบียบเรียบร้อย ฮะจะได้สั่งของมาให้ถูกต้อง ส่วนด้านหลังนั้นก็ยังไม่เติมสั่งมา4เลยครับอย่างละ4เลยครับอันนี้ โอ้โหสั่งมาเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวผมเอามาเปิดเลยงั้นน่ะถ้ามันจะไอ้นี่อยู่แล้วไงเปิดเลยแล้วกันครับเผื่อมันอาจจะออกอยู่ในเชลฟ์ไงโชคเราอาจจะอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถือว่าไล่เกลือไปก่อนสเต็ปเดิมเลยครับสีส้มขอแค่สีส้ม สีส้มสีส้มไม่มีสีส้มไม่มีสีส้มเลยไม่มีเลยสีส้มอ่ะ อยากได้สีส้มครับ2อันสุดท้ายจงมา สีส้มจงมาไม่มาแล้วสีส้มสั่งของดีกว่าครับงั้นไม่มีถือว่าเป็นการเคลียร์โละให้หมดนะครับ1อย่างละ1มาแล้วก็ไปเพิ่มเอานะครับผม4ลงทุนไป 9,000 เลยเหรอโอ้โห 9,000 เลยนะเว้ย 9,000 เลยนะ นี่คือเราล้าง shelf แบบล้าง shelf เลยนะเนี่ยคืออยากได้ตังค์อย่างที่บอกครับเคยบอกไปเมื่อ part ที่เท่าไหร่นะ part ที่8หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับก็คือน่าจะคือการที่เราขายเซ็ตบล็อกแพ็ค8บล็อกทั้งร้านนะครับน่ะจะเป็นการฟาร์มตังค์ได้เร็วกว่าตอนนี้ผมก็เริ่มคิดว่าน่าจะต้องเอาแล้วแหละนะฮะเอา8แพ็คแบบราคาตึงๆสุดไปเลยนะครับทั้งหมดเลยนะครับขายลงไปทั้งหมดเลย8แพ็ค Elite ทั้งร้านนะครับฝั่งนี้นะแค่ฝั่งนี้นะผมจะเอา Elite มาขายล้วนๆเลยนะครับเพราะราคามันเดี๋ยวต้องดูราคาตลาดด้วยราคาตลาดมันยังไงมันกลไกมันปรับเปลี่ยนอะไรแบบไหนด้วยนะฮะลงทุนอันนี้เลยครับ 1,200 เลยนะเว้ย 1,200 เลยนะ1,200 มาเลยครับจัดมาเลย ลงทุนสัก12,000 12,000แล้วกัน10ลังครับลงทุน 12,000 10ลังคืนทุนวันไหนไม่รู้ขายไปเรื่อยๆครับขายจนกว่าจะหมดน่ะแค่นั้นแหละลืมไปว่ามันมีโยนเข้าไปข้างในง่ายกว่า <laughs> เดินไปเดินมาทำไมแล้วทำไมเราถึงไม่โยนล่ะนี่ฟังก์ชันโยนให้เราทำไมเราถึงไม่โยน เนี่ยถือเดินไปเดินมาทำไมวะใช่ปะ มันเคยชินไง <laughs> นี่เรียกว่าเคยชินเนี่ยสะดวกกว่ากันเยอะเลยครับพอโยนเข้ามาจะไม่ต้องเดินไปเดินมาไอเราก็นี่นะไม่เต็มไม่เป็นไรครับเอาราคานี้เลยราคาขึ้นไหมยังไม่ขึ้นเป็น100ปรับประมาณนี้แหละไม่รู้ราคาขึ้นหรือยังยังเหมือนราคาเดิมนะฮะราคาเดิมอยู่อันนี้140ไปเลยครับ140อันนี้119เป็น120โอเคปรับ120เลยอันนี้200แล้วปะเอ้ยไม่ใช่190แล้วปะขอสัก190กำไรสักหน่อยหนึ่งส่วนที่เหลือก็ยังราคาเดิมอยู่อันนี้ล่ะอันนี้ราคาเป็นยังไงบ้างยังคงราคาเดิมอยู่เนาะ99 100โอเคครับน่าจะราคาเดิมอยู่ราคาเดิมราคาเดิมอันนี้ล่ะเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนอันนี้ก็น่าจะเหมือนเดิมมั้งโอเคเหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมทุกประการเปิดเลยครับผมวันนี้เรามีน้องแคชเชียร์2คนละไม่ซีเรียสอะไรเท่าไหร่นะครับตอนนี้เราก็จะมาเปิดเหมือนกัน เหมือนอีกเดิมเหมือนอีกเดิมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับเปิดอีก 1,200 ครับวันนี้อีก2ลังฮะเปิด8แพ็คมาเลยโอ้โห128กล่อง มีใครเอารถตึงๆมาเล่นบ้างไหมยังไม่เห็นนะอันนี้เป็นแพ็ค Elite ใช่ไหม Elite Series ยังเป็น common อยู่เลยครับ common น่าเล่นเหมือนกันนะเผื่อเขาเอารถเลโก้มาแข่งอ่ะต้องรอดูก่อนอันนี้รถ rare ครับรถไม่ใช่ rare uncommon นี่ลูกค้ามาแล้วลูกค้ามาแล้วขอเปิดก่อนแล้วกันนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตเลยผมตามหาแค่คันเดียวเนี่ยคันนี้คันสุดท้ายแล้ว ผมอยากเปลี่ยนมากๆแล้วได้โปรดให้เปลี่ยนเถอะได้โปรดนี่คือเปิดผมก็ยังเป็นการมันคือเป็นการอัพเวลร้านไปด้วยนะครับการเปิดพวกกาชานะฮะแล้วก็ขายของในร้านก็เป็นการอัพเวลเหมือนกันทุกอย่างคือมี XP หมดนะผมก็เลยพยายามจะเปิดให้ได้เยอะที่สุดนะฮะตอนนี้ โอ้โหลูกค้าเดินยัวเยียเต็มร้านเลยครับน่าจะเป็นผลเพราะว่าแคชเชียร์ด้วยแน่ๆเลยหรือเปล่า อาจจะ มีผล ได้อีกแล้วเนี่ยรถคันนี้เอากระบะอันนี้มาอีกแล้วเนี่ยขอสีส้มครับ orange orange น่ะ orange น่ะ OJ orange juice ได้ไหมฮัลโหล สีส้ม mystic ขอร้องล่ะมันแค่คันเดียวเอง ใจจะขาดแล้วเนี่ยไม่ได้สักทีเนี่ยไอ้บ้าเอ้ยแม่ง มันเหลือแค่ขั้นสุดท้ายมันจะออกยากออกเย็นเลยขนาดนั้นอุ้ยเจแว่นเดี๋ยวออกซื้อเยอะขนาดนั้นเลยครับเนี่ยโอ้โหซื้อรางผมว่าไปขายต่อครับซื้อเหมาไปขายต่อแน่นอนนี่อัพราคาเป็น 200-300 ได้เลยนะเนี่ยซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยคันนี้ยังไม่ออกเหรออ่ะ 10% ก็ได้อ่ะ ให้ 10% ก็ได้บ่นกันนักไม่ออกบ่นกันนักเนี่ย ปรับให้แล้ว หยิบเลยครับเชิญกรุณาหยิบไปเลยปรับให้แล้วใครบ่นน่ะนี่ไงหยิบเลยทันทีครับ 10% ร้านนี้เขาชอบ 10% กันนะ เออบวกแค่ 10% 20 นี่คือเริ่มไม่เอาละเริ่มใส่หน้าแล้วแบบแพงไปไม่เอาไม่เอากลัวร้านได้กำไรเยอะเกินไปนะฮะอย่างคิดตังค์นี่แบบตุ๊ดติดตุ๊ดติดตุ๊ดติดอย่างนี้เลยเปิดจนลูกค้าหมดร้านแล้วก็ยังไม่มาสักส้มเลยฮะเท่าที่เห็นเห็นไหมฮะไม่มีเลยคือแบบไม่มาเลยฮะมาแค่ส้มรอบนั้น2อันแล้วก็ยาวเลยครับตอนนี้หายาวเลยโอ้โหอะไรวะน้าถ้าเดฟได้ยินอยู่ได้โปรดปรับเรทให้ผมหน่อยครับผมเหลือคันสุดท้ายส่งมอบมาทางไปรษณีย์ก็ได้ครับคันสุดท้ายเอง ขอเถอะ Lamborghini สีชมพูเนี่ยมันยากมันเย็นอะไรขนาดนั้น ถามจริงๆเถอะ สีส้มอะ เริ่มยิ่งเริ่มเปิดยิ่งเริ่มไม่ได้แล้วนะฮะอันนี้ <laughs> เริ่มแบบไม่ได้แปลกๆเนี่ยมันมาแบบ เป็น Legendary แทนเนี่ยโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยให้ตายเถอะหมดแล้วครับอันสุดท้ายแล้วเรียบร้อยฮะไม่เหลืออีกต่อไปไม่เหลืออะไรอีกต่อไปให้เราได้ลุ้นกันอีกแล้วหมดแบบหมดเลย Exclusive ไม่ใช่ Exclusive เป็น Expensive <laughs> ไอเราจะ Exclusive ไม่ได้เลยสุด Exclusive อย่างนั้นเหรอ วันนี้มีมาไหมเฮ้ยวันนี้มีสีชมพูด้วยหรอนี่ไงสีชมพูมาครับเหมือนคันเดียวกันปะเนี่ยคันเดียวกันเลยนี่หว่าโอ้โหมีซ้ำด้วยอันนี้ก็เหมือนเดิมครับสีเฮ้ยมีเยอะอยู่นะวันนี้1 2 3ข้างในนั้นอีกนั่นน่ะ4 5คันเลยนะโอ้โหวันนี้5เลยเหรอเอาดีๆ5คันเลยนะ ถามจริงเรามีอยู่แล้วไหมอ่ะเนี่ยมีเหมือนจะมีสีชมพูมีอยู่แล้วนี่หว่า มันมีอยู่แล้วดิครับสีชมพูมีแค่รถบรรทุกอันนี้ยังไม่มีสีชมพูนะครับที่เหลือสีชมพูมันยังไม่มาเลยแฮะอย่างไม้มาคันนี้ก็อย่างไม่มี อันนี้คือแพ็คอะไรอะ Demo Monster หรอเฮ้ยแพ็คอะไรอะอันนี้ Monster มาจากไหนอะผมดูแพ็คไม่เจอถ้าเป็นอันนี้ Steampunk Series อันนี้คือมันเขียนว่าอะไรอะ อันนี้ Prologue อันนี้ Prologue แล้วอันนี้เขียนว่าอะไรอะอยากเห็นนะมองไม่เห็นนะดิตัวหนังสือมันเล็กมากเลยครับมองไม่เห็นว่ามันเขียนว่าอะไรแต่เราไม่เจออีกเลยนะไอ้รถเลโก้เนี่ย อยากเจอมากเลยครับรถเลโก้มีไม่กี่คันเองถ้าเราเก็บสะสมได้มันก็จะโอเคฮะมันประเด็นคือมันไม่มีออร่าหรอกมันก็น่าจะเก็บง่ายอยู่ครับน่าจะสูงสุดก็น่าจะนี่ละมั้ง Legendary หรือไม่ก็ไม่น่าจะมี Mythic ครับมี Mythic มันออร่าไปแล้วน่าจะสูงสุดคือ Legend นะน่าจะอย่างนั้นเพราะว่าเท่าที่เห็นคือยังไม่มีออร่าโชว์ขึ้นมานะครับประมาณนั้นแต่อันนี้มีออร่าครับนี่คันเดียวมีคันเดียวที่มีออร่าเท่านั้น Extra Champion Champion ตามสไตล์ครับแชมเปี้ยนแต่ออร่ามันสวยนะแชมเปี้ยนนะผมชอบอ่ะดูดิออร่าอย่างตึงอ่ะก็เดี๋ยวจะไปฟาร์มตังมาแล้วก็ให้ถึงเลเวล25เลย part หน้าเราจะได้จ้างลูกน้องกันแล้วนะครับ ยังไงก็ต้องได้จ้างนะครับแล้วก็เดี๋ยวเผื่อว่าไม่แน่ใจว่าผมจะหาฟุตมาแทรกให้ดูได้ไหมนะครับแต่ก็ได้เวลาสมควรแล้วต้องจากลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นไงต่อไปก็ผมอาจจะไปฟาร์มตังมาจนเลเวล25นะครับจะได้จ้างลูกน้องกันแล้วในคลิปหน้าไม่มีลูกน้องใช้แน่นอนเราจะได้เปิดกันฉ่ำๆเลยฟาร์มตังมาเพื่อเปิดล้วนๆเลยนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ